อะไรนะ ไปหลังมาแล้วนะ
ครับผม ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ทุกทุกท่านล่ะก็กำลังอยู่กับ ผู้ใดบุนี่พี่น้อง
เจ้าก็
เจ้าเก่าเจ้าเดิม สีใกล้พวกพวกปานปอบพี่น้องผม กับช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะครับเนาะ
อันนี้ต้มไก่เด้อ
มื้อนี้เสียหยังสู้กินก่อน
ต้มไก่ใส่น้ำมันสมแล้วนี่
ต้มไก่ซะหน่อยไม่สม
ไก่บ้าน
เนื่องด้วยพานทื่อบ่ว่าง
เออ
ก็เลยจำเป็นต้องเฮียดกับคุณพ่อสนองสองคนพี่น้องเลย
เหมือนเดิม
ครับผม ฟันลงไป ข้าวเดียวพี่น้องได้กินแน่นอนพี่น้องผม ได้กินแน่นอนแซ่บแน่นอนเพราะว่าไก่ยังเป็นสาวอยู่เนาะคุณพ่อเนาะไปลักมามือเช้านี่คันเดาบ่ผิด คนนี้ยังมาสิเลี้ยงไก่ได้กินดูคักแท้แม่นบ่พี่น้อง
อืมผมว่าหลัก
ฮะ
ผมว่าหลักดิ
คันบ่ลักมาสิได้กินอ่านี่ปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ผมเด้อ
ครับผม แซ่บแซ่บแล้วพี่น้องผมบ่แซ่บป่วยเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮาสิได้ใส่หยังล่ะคุณพ่อ แกงซะเนาะไม่สมพี่น้องผม แกงเนาะใส่เนาะไม่สมเนาะพี่น้องเนาะ ขวดหนึ่งเต็มเต็ม ผักนางอ่างหญ้าพี่น้องผมใส่นี่ใส่ซ้ำนี่ ครับ ตอนตับ เด็กน้อยกินมันสิพิษ กินแล้วมันสิขี้ดื้อเพิ่นว่า ห้ามกินตับ
กินตับกินไก่
ห้ามกินตับกินไตเด็กน้อยนะ เขาก็บ่เฮ็ดบักร้อยเจ็ดสิบนั่นมาเนาะพ่อใหญ่น้องเนาะ ต้มแบบสะใจแบบ เอิ้นสอเหี่ยวยางมื้อนั้นสีว่าล่มบุญ สอบุญเลิศมื้อนั้นมากินน้ำ
ตายจังเลยเลย
<laughs> โอ้ยฝนมันตกมันลงนอนเวียนผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังครัวอยู่นี่โดยคุณพ่อสนองเนาะพี่น้องเนาะคุณพ่อสนองน้องเบียกเฮา ครับผม แซ่บๆแล้วพี่น้องผมมื้อนี้ เร่งภารกิจเร่งด่วนฝนก็ตกพี่น้องผมบามีผ้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บามีผ้าไปเบิ่งฟ้าพายุเข้าพี่น้อง พายุเข้าหังตกย้ำแยะพี่น้องผม ตกย้ำแยะไปทั่วฟ้า พุ่น ฟ้าฝนก็ตกพี่น้องเลยครับผมสวัสดีครับมาอยากมากินมาแซ่บมานัวน้ำกันพี่น้องผม กับบ่าวมีแล้วก็ต้มไก่ใส่หน่อไม้ส้มสูตรคุณพ่อสนองพี่น้องว่าสิหาใบม่อนมาอยู่ดอกห่างจักสิได้ซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ หรือสิใส่สูตรใดใส่ใบย่างก็เศร้าใส่แล้ว ยอดย่างลาบเช็ดพี่น้องผม เอา ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันนะพี่น้องเด้อไปลุยกันต่อพี่น้องผม ส่วนอ่าสมาชิกท่านใดที่ถามหาพานทื่อก็ ต้องขออภัยละพี่น้องเพราะว่า พานทื่อช่วงนี้ติดงานเนาะพี่น้องเนาะ พานทื่อช่วงนี้ติดงาน มาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมาบ่ได้ เฮาก็จำเป็นละ เป็นกุกมืออาชีพอีกท่านหนึ่ง เป็นคุณพ่อสนอง บ้า บ้วยเว้าน้ำเดียดไปทาเราพี่น้อง แต่เก่าสูตรของเพิ่นเว้าจังซี่เด้คุณพ่อ บ่ทันเห็นไก่อย่าเฝ้าต้มน้ำ แม่นบ่ คันต้มไว้ก่อนนี่มันสิยาก
เอาดิไป เอาลงดิ
เอาแม่ บ่ใส่หัวสิงไข่อีหยังเจ้าบ่ใส่ซั่นบ่
แล้วถึงเตะ
โอ้อยู่หั่นพี่น้องอยู่หั่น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 อยู่ ได้การเนาะพี่น้องผมเนาะ ใส่ลงไป โอ้ยบักพริกเสียเกินแซ่ดังพี่น้องเลย เกินแซ่ดัง
ใส่ใส่ลงไป
ใส่ไก่แล้วพี่น้องผม
ตัวน้ำเดือดแล้ว
ครับใส่ไก่ลงไป เฮ็ดมัน
น้ำเดือดเจ้าเดือดแล้วกัน
จักน้อยก็สุกพี่น้องผมจักน้อยก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ จักน้อยก็ได้กิน มันเสียเบิดแล้วว่าจะบ่เชื่อมคุณพ่อ
แล้วก็จะใส่น้ำใส่เกียร์หน่อย
อืม เนาะสักครู่เนาะพี่น้องเนาะน้องไม่สมพ่อขันบ่ขันจักน้ำบ่ คาดว่า
ฮะ
น้องไม่สม
ขันมาหาไป
บ่ เอาจังซั่นบ่ เอา เพิ่นว่าเอาแต่น้ำออกกินได้เลยบ่สิเมืองจักตอนก่อนติ บ่เนี่ยดิกินมันได้คักแท้เด้นี่ เป็นจังไดบัดนี้ เป็นจังไดพี่น้อง
ใส่ไปก่อน
น้องไม่สมใส่ลงไปพี่น้อง
มันไม่ขวบไปน้องขวบ
ยาวลงไป
ขวดเด้อนี่
ครับผม
เงืดว่าเขาของเนี่ยได
บ่เงือดเดือกเอาจักสิเข้าแนวใดล่ะเล่นมายากลกับเฮาบ่
นี่ไว้ ใส่
ใส่ปากนี่แม่นบ่น้องไม่สมพี่น้องใส่ปากขวดลงไป
จับใส่กันหน่อยวะ
แต่ว่าตอนเฮามาใส่เฮามันตัดปากขวดเลย
มันจะออกยาก
อืม
โอ้โหบ่บ่
สุดยอด บ่แซ่บนี่แต่สิป่วยนั่นแหล้ว ผักอีตูเฮาสิไปหาใส่ล่ะบ่แม่นสิใส่ผักอีตูอยู่บ่พี่น้อง
ตอนนี้แล้วแค่
ฮะเอาผักอันนี้บ่ มาดูครับเสียครูบาแจ เบิดเลยคุณพ่อแซ่ตู้ไว้เหรอ ใส่เบิดเลยเนาะครับเนาะ ไอ้คุณพ่อใส่เกียร์แล้วบ่ครับ
ใช่ครับ
ใส่แล้วพี่น้องผม
มันบกน้ำบกยังไงมันหลายตัว
ถ้าน้ำบกจักหน่อยว่าซั่นพี่น้อง อดเอาจักคู่เนาะพี่น้องเนาะ ผงนัวเฮาก็สิพอใส่อยู่ตัวซ้ำนี่ก็ได้ พออยู่ดอกพี่น้องอุปกรณ์การปรุงน่าสิ มีแช่น้ำปลา
ผมว่า
ผงนัว
ผม
โอ้ หลายพี่น้อง ว่ากระใส่เบิดมันก็บ่แม่นแล้วเนาะพ่อพี่น้องนั่นน่ะ ตาย บ่ บ่บายกินกับข้าวตีพี่น้อง
อายิโนโมโตะ
ครับผมผักอันนี้ทาโรยหน้า
เนี่ยมันโปง
ผักอันนี้ทาโรยหน้า
เตรียมโปงแล้วห้ามสิโปง
ครับ จักครู่
ห้ามสิโปงยกใส่
เดี๋ยวอีกครับรถไปหาผักอยู่
แล้วมันกินกับหยัง
ฮะ
กินกับหยัง
เอาผักไอ้นี่ไหมผักคันว่าเป็นกะเพรากับผักอีตูแหล้วเนาะ เฮ้ยจังไดมันสิบ่เข้ากันบ่ แต่เก่าเคียงใส่น้ำไม่สมเป็นผักอีตูนี่เป็นตานี่ก็ ใบเลื่อยอยู่เด้
ก็แล้ว
อืมใบเลื่อยต้นหอมอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตะเลตวนแถวเฮ็ดจังไดพี่น้องผม มาคือตะเลตวนแท้พี่น้องเอ้ย
โอเค
หัวไก่ ของพ่อเฮสนองไว้ถ้าเจียแมวเนาะพี่น้องเนาะ อืม บ่ใส่ว่าซั่นบ่เอา
ของนัวด้วยครับนี่
ผงนัวพี่น้อง
เอาแบบมัน
ใส่หลายแซ่บหลาย
เอาแบบมันห่อน
ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ยเอาละเออ
พอสักก่อนหนึ่ง
โอ้ยก็เป็นบ้าย่องโพดดอกพี่น้องผมเครื่องครับพี่ ใส่แต่สูรสมันก็แซ่บแล้วตัวนี้
ขอใส่ด้วยน้ำปลา
อืม
ใส่ชูรสสักก่อน
ใส่ อันนี้ว่าท่านให้ใส่มาสิพี่น้อง
พักพัก พักมาใส่
ผักมาใส่ว่าซั่นเอาเฮ็ดเฮ็ดเส้นมัน เฮ็ดกินแบบ
เอา
บ้านนอกทางภาคอีสานอีสานเนาะพี่น้องเนาะทางภาคอีสานเฮาพี่น้องผม ต้มไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย บ่เสียป่วยที่แรกบ้ามีบ่เสียวกับพ่อมาใส่คุณพ่อสนองว่าบ่แม่นแนวว่าซั่นให้มันเป็นหอมอ่าใบเลียกับต้นหอมว่าซั่นพี่น้อง
เอาอยู่ตัว
อืมไผอีตูหาบ่ได้บ่ใส่หัวมัน อืม
เอาก็มีดึกมาดูเนื้อหาต้นพิเศษ
อ่ะ บ่บ่ตอนตับเอาไว้นี่ก่อน
บ่ต้นใจให้ พิเศษ นี่แม่นบ่
เลยไตมันนี่แหละนี่แหละนี่
โอ้ อืม
คุณพ่อสิให้เพิ่นเบิ่งไปหยังให้พี่น้องเบิ่ง
บ่ เอาเลยเอาก่อน
เอาก้อนว่าซั่นพี่น้อง
เอาแจง
ให้บ่าวมีเอาก้อนว่าซั่น
แจงเยี่ยม
มาพี่น้องผม
แจง
แซ่บๆน้ำกันทับพี่เลยครับพี่น้องผมมื้อนี้
หอนลวกปากเลยหอนเลย
เพิ่นใส่เกียร์ลงไปแล้วดิใส่น้ำปลาลงไปอีกพอดีเลยบาดนี้
ว่า
นัว มีความนัวแล้ว
อย่างนี้ไม่จางจังนะหรอ ไม่ไหน
ไม่มีจางจังหน่อยแล้วใส่แต่น้ำปลา
เดี๋ยว
กินตอนไตก่อนพี่น้องผม
เอาไปใส่แต่เกียร์กันนี่เพื่อช่วยช่วยหน่อย
อืม
ใส่อีกแล้วบ่
เดี๋ยวผมบอกคุณคุณว่าเฮ้ยให้ไปนี่ว่าอืมก็เฮ้ยให้ ต้องไปอีกต้องไปอีก ต้องไปอีก ต้องไปอีก เออใส่สักวันพ่อสักวันบาท
เยี่ยมแดะ
บ่เยี่ยมบ่เยี่ยม
โอ้ไปเอามาสิบวกอยู่น้ำ
ง่าย
พอดีแล้วยังว่า
บกแห้งตัวพอดีตัว กินน้ำปลากินผักหอมใบเลียพี่น้อง หอมเนาะไม่สม เอาซิมซิมซิมบาดนี้
ผงนัว ผงนัวพ่อไป
ผงนัวพอแล้วโอ้ยก็จะว่าใส่อีกเลย
มาเอา ก็จะตอนหน่อย
อืมเนี่ยจอน
มึงเอาตอนดอก
เดี๋ยวตั้งแต่คือ
ย่านตะได้รื่นพี่น้อง
อืมได้การตัวบัง
แม่นบ่ชัวร์แม่นบ่ใส่ ชัวร์มา
พอดีบ่เพิ่ม
อืมเอาหน่อไม้ส้มพอดีครับนี่ สัมผัสกินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มมามีหม้อนี่มีหน่อไม้ส้มขวดนี่แหละพี่น้องผมโอเค เยี่ยมพี่น้องผมเยี่ยมแล้วเอานุ่มเบรกซี่มึงดู เอาอยู่บ่
ตัวเงยางไปทางไหน
จัก
ตาเขาอยู่ นั่นน่ะเนาะ
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
สุดยอดนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสุดยอดแล้วครับต้มไก่ใส่หน่อไม้ส้มหม้อนี่พี่น้องผม สิบ่กล้าเฮ็ดให้พี่ให้น้องผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาพี่น้องผม ได้เวลาตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง เอา เอาไปเอามาน้ำหน่อยแม่นบ่
เป็นตัวบันว่าด้วย ซ่อนใจเลย
เอาเทน้ำลงคุณพ่อเอาก่อน
ไม่สิ
ครับผม จังเทอีก เป็นจังไดพี่น้องผมแก้วคนเรียบร้อย
ไม่ได้ ผม
ใส่ผมอีกว่าเย็นลาบปลา ลาบปลาต้มไก่พี่น้องผม บ่แซ่บก็มีแต่คนป่วยนั่นล่ะที่สิบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไว้นี่
เอา เอามาลุย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ยกปั๊บพี่น้องผมเสียงลี่ตาบันไดก็บ่ฟังเนาะพี่น้อง โอ้บักสองเศร้าจัดเข้าไปเอาเข้ามากินให้พี่น้องเบิ่งบ้ามีกินให้พี่น้องบ้ามีเพิ่นคือสิ เพิ่นคือสิเบื่อหน้าบ้ามีแล้วล่ะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
เอิ้น เอฟ ซี มากินน้ำแน่คุณพ่อน่ะนะ เอฟ ซี คุณพ่อสนองหลายอยู่เด้ ว่าได้น้อยหน้าน้อยตาผ่านทื่อเด้ อีสานบ้านไข่นุ่ยก็มาพี่น้องผม
บ้านข่อยเอง
ครับ เฮ็ดเฮ็ดเส้นมัน ครับผมเอาเลยครับ พูดพี่น้อง ซูมให้เบิ่งชัดๆเลย ทางลงไป
มา
เฮ็ดแล้วก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแล้วบ่กินบ่แม่นพี่น้องผมมาแซ่บมานัวมาอยากมากินน้ำกันแล้วพี่น้องตามสไตล์ทางภาคอีสานบ้านเฮาพี่น้องผมฝนก็ตกท่ามกลางฝนตกต้มไก่พี่น้องผม ต้มไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เดี๋ยวเบิ่งกันจ่อๆใกล้ๆรสชาติมันสิเป็นแนวไหนบ่าวมีบ่ฮู้แต่คิดว่ามันสิแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
โบราณ
พุ่นน่ะ เอาเลยครับเอาเลย เป็นจังได๋นุ่มเบรกแซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บเนาะครับเนาะ
เยี่ยมครับ
นี่ล่ะภาคอีสานเฮา บ่แซ่บกับป่วยทอดเลยไว้สุดฝีมือ ผงนัว
ปิดได้มัน
ผงนัวเกินว่าเบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้หยังล่ะคุณพ่อ
ลาบปลา
ลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ลาบบักดุก
ซิมดูนะ
ลาบบักดุก
จิ้มมือน่ะบักดุก
เอา
ตอนนี้ซิมดูนะ
ลาบบักดุกคำเขาใหญ่ๆ
คุยเข้าไป อืม
อืม เฮ็ดหน้าที่แทนพานเทื่อดีๆเยี่ยมพี่น้องผม <laughs> เราก็มีลูกเล่นหลายก็พานเทื่อเด้คุณพ่อสนองนี่ มีลูกเล่นหลายก็พานเทื่อ โอ้ยดากไก่พี่น้องเอาได้ใช่ล่ะ
อืม
ว่ามันเห็นดากไก่อยู่ นี่พี่น้อง ตอนนี้ อืม บ่แซ่บเนี่ยมันป่วยทั้งสิ้นละพี่น้องผมคันกินต้มไก่บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะต้องฟ้าวไปหาหมอ อืม แซ่บอยู่ดิ ว่าแซ่บป่วยอีก
ผมมันสม
หึ
ตอนมัน
มันส่งลูกสาวเรา
ต้องสมผู้สาวอยู่นี่
ขาวงามค่ะ
มันเหมือนสมแซ่บอยู่
น่าสมเพื่อน
เฮ้ย มันตั้งแต่พวงกับคุณพ่อ
อืม
กินกับข้าวนี่แต่มันพอดีครับพี่น้องผม อ่ะอีสานบ้านไข่หนุ่ยสิว่าบ่ตักให้พี่น้องผมเครียดอีกละ
นึกกูไป
ดึกเข้าไปพี่น้องผม ดึกเข้าไปคือคุณพ่อว่า เอาลุยพี่น้อง
เอา
หมอยังมีเด้อ
รับเอาเด้อ
เล่าเขาดูกันแล้วใช่
รับเอาเด้อ ไม่กินนะ
อืม
วางหน่อยยังไม่กิน
เอาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเลยพี่น้องเลิกจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านก็เองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากกิริยาท่าทางที่บุสุภาพอยู่ออกไปว่ามีขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องผมพอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะคลิปนี้แซ่บๆต้มไก่ใส่น้ำไม่สมพี่น้องผมทุกคนรับประกันว่าแซ่บท่ามกลางสายฝนนะพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เดือนสิบสอง